เอามาดูคลิปนี้ครับท้ามฤตยู
เอาท้ายขึ้นเร็วหน้าขึ้น
เอานานแล้วเนาะ
เอาหน้าแล้ว
เดินหน้าขึ้นครับ คลิปนี้ท่านสทเล่นเสียวครับ เจ้าฟอร์จูเนอร์ขึ้นบนเจ้าซีรีส์700ครับ แหม จังไดนอนนี่เนาะ แนวไดนอนนี่ อ่ะ ฟอร์จูเนอร์มันสูงอยู่แล้ว เอาดีๆเด้อท่านเด้อ เอาดีๆเด้อท่าน ท่านกดหางให้ลงผมให้ผมก่อน ผมจะดันให้ กดหาง ต้องใช้คนดันครับนิดนึง ความลาดชันมันได้หรือเปล่านอน โอ้ความลาดชันมันได้ <laughs> ท่านสทดูแล้วหวั่นใจครับ เอา
ได้สบาย
ได้สบาย
สบายหมูหมู
<laughs> มา หมูหมูเลย โอ้ชันอยู่ด้วยนี่ โอ้มันมีที่ยึดอยู่เนาะนี่ เขาทำที่ยึดให้อยู่
นี่ทำไหม
ฮะ
ไม่กวาด
ไม่กวาดบ่
หรือเอาไปนั้นนู้นหมอ
นี่แหละ เอาไปด้วยดินสามชุกดินี่ ดินมาจากสามชุกด้วยนี่ อ่ะ มาครับ ครั้งแรกเลยนะผมก็ไม่เคยนะ ท่านสทมันมีเกียร์ slow อยู่ไม่ใช่ป่ะ มันมีเกียร์ slow อยู่ไม่ใช่ป่ะ four wheel ครับ four wheel ลาดชันอยู่นี่เนาะ แต่ผมก็เห็นเขาขึ้นหลายคนแล้วนะ ต้องโทรศัพท์ก่อนครับ
อ๋อเดี๋ยว ผมโทรบอกผมกลับบ้านก่อนผมเอาแล้วไปถึงบ้าน ไปดูไปทางอยู่ตรงนี้
จอยมายืนทางนี้จอย
เดี๋ยวเราค่อยบอกครับผมครับ
นี่ครับ
ต้องเข้าไฮเลย
ฮะ
เข้าเกียร์วินไฮสปีด
วินโลหรือวินไฮ
วินโล
วินโลวินโลค่อยๆไต่ขึ้น
เข้า วินโล
ตั้งล้อให้ตรงก่อนที่แรกอ่ะ ท่านสทมันไม่ตรงเท่าไหร่นี่
ไม่เดียว
ครั้งแรกเลยนะครับเอามันขึ้นแลนเร็วแท้ <laughs> มันคือแหลนเลี้ยวแท้ท่านสท เดี๋ยวมันไปฝั่งนู้นเยอะเกินไปถอยไหม ท่านสท เดี๋ยวมันลงมันไปฝั่งนู้นเยอะเกินไปเนี่ย ถอยไหม โอเค เบาๆเบาๆ โอ้ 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 พอ มันจะตรงอยู่กับไอ้นี้พอดี หาไอ้เรื่องไปนี่ไม่เท่าไหร่ไอ้เรื่องมัดนี่ดิ โอ้ขึ้นง่ายเนาะ เอาไงดีเอาไงต่อท่าน เอาไงต่อ
ปีหางเลย
เอาเราจะมัดก่อน
ฮะ
มัดก่อน
เอามาก่อนปีหางเรามัดก่อนไม่ได้เลย
<laughs> บอกเอาไปไต่ก่อนอย่าเพิ่งเอามามัดก่อน <laughs> จะปิดหางอย่างเดียว <laughs> โอ้
กำลังเดินรีโมทอยู่
โอ้ กำลังสนุกกับรีโมทครับท่านสทบอก เราจะมัดยังไงเนี่ยปัญหาของมันนะ นี่เลยมัดนี่แหละลังไปนี่ดึงไม่ให้มันสไลด์ก็พอแล้วทีละข้างหลังก็ละดึงเอาไว้ มัดตรงกุ้งอ่ะหนวดกุ้งมันอ่ะ ไม่มีประสบการณ์นี่มัดยากดินี่ มัดยังไงท่าน
ได้สบาย
สบาย เอาอย่างนี้ท่านสทเอานั้นดึงฝั่งนั้นแหละ เอานี้ดึงฝั่งนี้เดี๋ยวผมไปเอาสเตย์ผมมาอีกตัวหนึ่งดึงหลัง
พอแล้วพี่สองชิ้นก็พอแล้ว
สองเส้นก็พอใช่ไหม
เพราะมันมีเบรกอยู่ไม่ให้มัน อย่างเฉย
เออมันมีเบรกอยู่แต่มันยืนอยู่บนผ้าใบนี่ตี
ไม่เป็นไร มันขึ้นไปไหนไม่ได้หรอก เดี๋ยวหาที่มัด
ท่านสทมัดตรงเตงเออนั่นแหละมัดตรงเตงหลังนั่นแหละ ปัญหาคือผมก็ออกแบบไม่ได้เหมือนกันนะ
หาที่มัดยาก
เอางี้ถอยหลังไปอีกวะ ถอยหลังแล้วดึงใส่ตรงหูหลังข้างบนน่ะ ดึงหลังไว้ข้างหลังแล้วก็ดึงหลังนี้ไว้ข้างหน้าจบ
ว่าหน้าดีกว่า
เดี๋ยวดึงหลังไว้ข้างหลังก่อน นี่ไหมมันมีหูอยู่ตรงนี้ไหมท่าน นี่ ดึงใส่เสื้อเผาน่ะ นะดึงใส่เสื้อเผาน่ะ
นี่เด้อันโตนี่
ท่านดึงเป็นตัววี
อ๋อ
เป็นตัววีกลับมาแล้วล้างตรงนี้ ล้างหลังก่อนครับเดี๋ยวค่อยล้างข้างหน้า นั่นแหละ
มานี่ใช่ไหม
ใช่ครับ มันได้หรือเปล่าท่าน
โอ้
เราต้องหมุนสวิงขึ้น สวิงอันนี้ขึ้น มันขึ้นใช่ปะล่ะ
โอ้มันถึง
มันก็ตึงแต่
โอ้ถึงทุกคน
เอาอย่างนั้นแหละครับนั่นแหละ
เอ้า
เอาอย่างนั้นแหละเอาของอย่างนั้นแหละ เอายังไงเอา
ใช้จักรยานดีกว่า
<laughs> โอ
ใช้จักรยานก่อน
้ เอาขึ้นได้ครับแต่คล้องไม่เป็นครับ
ไม่ใช้จักรยาน
มันไม่ใช่ว่าจะคล้องง่ายๆนะครับมันไม่มีจังหวะ จะดึงอ่ะ
มาเอานี่แล้วก็ยัดใส่อันนั้นแล้ว
เอาแค่มันไม่เหวี่ยงลงก็พอ
ต้องเดินหน้า
เอาใส่อันนี้แล้วก็ไปใส่
ฮะ เดินหน้าบ่
ไว้ให้มันดึง
ต้องเดินหน้า
เดินหน้าอีกบ่ท่าน
หลังไว้ไหม
เดินหน้าอีกหน่อยมันจะเข้าล็อกคัสซี
เอาเดินหน้าอีกหน่อยนึงครับท่านสทครับ อันนี้ผมจะไม่ขอออกความเห็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมไม่เคยมีประสบการณ์ครับ
อยู่ดาบออกไป
คือเราไม่ต้องมัดเดินหน้าถอยหลังเพราะว่ามันมีเบรกอยู่แล้วเรากันเบี่ยงซ้ายขวา
ครับ
เฉย
ดึงให้ตัวรถมันลงหน่วงกับไอ้นี่ก็พอแล้ว ดึงยึดให้มันลงแบบ เนี่ยดึงให้รถมันลงอย่างเงี้ยให้มันลง นี่พอ ไอ้ เจ้ายังมาซ่อมทางให้เขาเนี่ย เดี๋ยวเดินไปบอกกัน เจ้ายังไปเถอะ ยังไปเถอะ คือว่าคุณเอาดินที่นี่เขาจังน้อยเนี่ยนี่ ข้างในหัวสัตว์หัวเวียงกัน เอาให้เขาแจ้งให้เขาจังน้อยนะไอ้ เลี้ยตัวรถไม่มาเนี่ยมาขึ้นไหม หัวสัตว์หัวเวียงอยู่เลย เขาคือดีว่าดีครับโยดอก ให้แกแต่งอันนี้ให้จังหน่อยครับ ถ้าผมเอารถผมมาทำมันไม่เหมือนเอารถของทางหลวงมาทำอ่ะ อันนี้เขารับเหมาครับผม ให้เขาทำให้เลย ผมสงสารไหมรถโดยสารไหมเมื่อคืนไหมผู้โดยสารว่ามันสิเต้นออกวะ รถลงวนไหมรถไอ้เนี่ยไหมส่งคนงานไหม คนมาบักเร็วแล้ว ว่ามันสิเต้นคำ ให้แกตักอันนี้ใส่ นี่ครับแกก็จะตักใส่เป็นหลุมลึกอยู่นะครับเนี่ยกระโดดแรงมาก มาดูท่านสทมัดต่อ นี่ครับสูตร
มันไม่เป็นก็ไม่ได้นั่นไอ้นี่แหละเส้นผมบางภูเขา
<laughs> สองเส้นพอใช่ไหมท่าน
โอ้ยนั่นหลุด
น็อตหลุด
ของใหม่ของใหม่
โอ้ย
เอ้ยเดาเลยวะ
น็อตหลุด สมมาที่สุดเลย <laughs> ถ้าดีนะมันหลุดตรงนี้ดีนะไม่วิ่งไปแล้วมันหลุด <laughs> เอาไอ้ปากแกเลื่อนอยู่ไหนฮะอาจารย์สทถือมา
เออแนวไหนเนาะ บอก
อยู่หางบ่
อยู่ห่าง
เดี๋ยวเอามาขันพอดีแหละ น่าจะวางอยู่หาง หางบ่
มันยี่นี่
โอ้นี่นี่อยู่ถือมองกันได้ไหมเดี๋ยวผมเอาผ่ากัน
หลังมือแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว เอาผ่ากัน ผ้าเช็ดออกกัน เฮ้ยฟอร์จูเนอร์ขาวกับซีรีส์700ขาวไหมคือเข้ากันดีครับเถอะวะ
ตั้งซื้อยกเขาตั้งซื้อให้ผมเนี่ย
ยกขาวนี่ล่ะถือแล้วเนี่ย
ตั้งซื้อให้ผมเนี่ยเลย
ยกขาวนี่ เอาสติกเกอร์ยกขาวมาติดไปทางหน้าเลย ยกขาวลูกสทนรงค์สทนรงค์อุปถัมภ์ ถ่ายภาพหน้าปกกัน หาดูยากครับรถ สวยนะครับคันนี้ ได้บุญป่ะพี่น้อง เจ้าว่าข่อยได้บุญป่ะ เป็นเที่ยวยาก ผมก็สั่งให้พี่เขาเอามาทำให้เลย ผู้สงสารมากเลยรถเก๋งอ่ะบางคันมานี่สเกิร์ตแตกเลย กึก แค่เอามาซ่อมนี่ครับแต่ผมว่าจะเดินรถผมมา เมื่อกี้เนี่ยแต่มันน่าเกลียด ถ้าเอารถตัวเองมาโดยถือวิสาสะนี่คือน่าเกลียดมากนะครับ เพราะว่า มันเป็นทางหลวงเนาะ ถ้าผิดพลาดอะไรขึ้นมาเนี่ยเราเต็มๆนะครับเราเป็นคนเอารถถือวิสาสะไปทำ แต่เผอิญว่ามีรถคันนี้มาพอดีก็เลยบอก มอเตอร์ไซค์เกือบล้มเนาะ กระโดดไหม จะเอาขึ้นอีกสักคันไหมล่ะ เหมือนจะอยากขึ้นอ่ะ <laughs> แต่ดูแล้วนี่รถเทรลเลอร์ดูตาเปล่าๆนี่ รถเปล่าๆเหมือนมันยาวเนาะแต่พอเอารถกระบะขึ้นมันไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะ รถเกี่ยวข้าวคันเดียวขึ้นเนี่ยก็สุดแล้วนี่ ถ้าพวก12 เมตรนี่ใช่โย ดูคิดดูว่าวิ่งมาเมื่อคืนขนาดแมงยังตายเลย แมงมัน โดนชนโดยหางนะเพราะว่าเมื่อคืนวิ่งมาหางมันอยู่ข้างบนเนาะ มันมากับไฟมันชนข้างหน้าแล้วมันมาชนหางหางมันสูงกว่าหัวครับ ท่านสทต้องซื้ออันนี้ไว้
ครับ
ไอตัวห้องรอ สามเหลี่ยมอ่ะ
ครับ
ต้องซื้อไปเลย โอ้คือ ฉลาดแห้งเถอะวะเพราะว่าดึงทางนั้นหน้าดึงทางนี้หลังไง สุดยอดเลยท่านสท หัวสมองสุดยอดครับ
ดึงปีกนกไม่ได้
ท่าน คือบ่ดึงซื้อนี่รถขั้นนี่รถ
ดึงปีกนกก็ได้
ครับไปยังคือดึงบ่ได้
อันตราย
แสดงว่าสิเตรียมฟาดเต็มที่ด้วย <laughs> ท่านสทจะขับเองนะให้ขับเองเลยครับ
ไม่ถือจะไปเลยครับ
ฟาดเต็มที่เลย
นี่ชั่วเลย
สุดยอด
ชั่ว เราไม่เสี่ยง
เส้นหนึ่งมันเป็นหน่อยบาทดิเนี่ยเสียมันตีมันแถมให้นี่
ครับหลายบาท
มันไม่เป็นพันมันตีถึงบ่ท่าน
ไม่ถึงครับเป็น1,500-600เนี่ย
ผมเห็นลนอยู่ทางล่างผมดีใจหมดว่ามันสิแพงเอานั่นละนั่นละ
คือบอกรู้ประมาณ
<laughs> มีการตีกันเกิดขึ้นกับบังกล้องกัน
ยังเล่นยังจีน
ยังเสี้ยนกันบังกล้องกันเหยียบตีนมือกล้องเอ้ยท่าน
ปันอยู่นะฮะรู้แล้ว วันนี้เดี๋ยวท็อปจะไปบุก
ไปบุกลังของท่านสท
รังสท ครับ
ไปบุกลังเลยนะ
ไปบุกรังเลยครับ
ไปเยือนครับวันนี้ไปเยือน
เสียดายสุจินไม่ได้ไปด้วย
ไม่ไปเหมือนเดิมเลยยังไงก็มีโอกาสได้ไปเหมือนเดิม แล้วผมจะทำคลิป แคท312ท่านสทขึ้นบนคันนี้ครั้งแรกในชีวิต
มือ
ในชีวิตเมื่อปีมึงทำไมไม่ตั้งช่องครั้งแรกในชีวิตเลยมาสันเขาว่ามีแต่ครั้งแรกในชีวิต <laughs> เปลี่ยนซื้อช่องไม่ลดครั้งแรกในชีวิตดิ
นี่เป็นครั้งแรก
มีแต่ครั้งแรก
ไม่ได้คิดเยอะนะเดี๋ยว จะไปปลูกกลาง
ข้องหมองเดียวกับพ่อว่าท่านสท
ฮะ
เดี๋ยวข้องหันอีกเยอะดิ
ของได้
โอเค หมองเดียวกันนั่นละครับผม เขาก็เอาต่อกันเลยเหรอนี่เขาก็เฮ็ดมากท่านละ เดี๋ยวบอกบานพับมันก็เมื่อเงือกเพอเวอร์ขึ้นมานี่ นั่น โอ้มันแน่นเขาวะแทนที่มันสิออกมันแน่นเขาวะเอา
อ่า
ยวบแล้ว อันนี้ยุบแล้วมั้งนี่
นี่แหละ
บ่แม่นเวลาจกหลุมไปรถปีมาทางนี้เด้อ แม่นบ่ทัน
ครับ
รถปีมาทางนี้บ่ไหวได้ย่ำตกหลุม ปีมาทางเดียว เอาอีกจักเส้นบ่
บ่ อยู่เลย อยู่เลย
นั่นมันสิปีมาทางเดียวย่ำตกหลุมไหม
ได้
มันสิ ท้ายมันสิปัดมาทางนี้ทางเดียวไหม เขาดึงข้างเดียว ผมว่าดึงใส่หลังดีกว่าดิ
ได้
ฮะ
มันไม่ได้ดินมานั่น มันไม่ได้ดินมานั่น มันเบื้องหลังเลย ไม่ได้
หยาดสิ้นกัน
ตอนนี้
ยังเอาเขาอยู่มุมนี่กันเลยวะ
นิ่งกันเองแล้วครับ
เหยียบตีนมือกล่องละ
เหยียบตีนกันแล้วครับที่ต้องเหยียบตีนกันเองครับ อย่างสิ้น
แต่รถพวกนี้โชคมันนิ่มอยู่มันบ่ดิ่งดองดองคือยังงันแหนบดอก ย่านได้นี่แหละปิวไปฟาดตาเขานี่ เอาโอเค ไปล้างไม้ล้างมือครับเราก็จะออกเดินทางเหมือนกัน โอเคครับ ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม สาธุบุญคุณในหลายได้ขอบคุณในหลายครับผม โอ้ได้บุญแห้งไงเอ้ย พ่ออยากเอาเอ็มลอยใส่มือให้ใส่ได้ไหม มันอยู่ตั้งเงี้ยนผลเอ็มลอย มันนะข้าเจ้าขอบคุณมาสัน นะครับไปได้ง่ายๆเลยนั่น สงสารแต่มอเตอร์ไซค์แล้ว มันวิบากวะ เนี่ยดูไปได้ง่ายๆเลยครับทีนี้ ไปได้ง่ายๆเลย ปกตินี่โอ้โห เอากดตรงนี้ขึ้นไหมท่านสท กดตรงนี้ ขึ้นไหม เอาไม่ขึ้นไหมเอาไม่ขึ้นไหม กดถูกตัวหรือเปล่า <laughs>
มันต้องรอนิดนึง
อ๋อมันต้องรอนิดนึง
มันบอกว่าจะเจ็บอะไร
อย่าลืมโซ่นะนี่โซ่เราอยู่นี่ เดี๋ยวผมใส่เอง โอเคครับ เดี๋ยวล็อกโซ่กันครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ้านท่านสทครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ